สัมภาษณ์โอเค อะไรคือสิ่งที่อะไรนะคะ
อะไรสมมุติว่าเราเอาเสื้อผ้าเราไปแก้ไม่ว่าจะเป็นสูทเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเป็นกางเกงอะไรอย่างเงี้ยอะไรคือสิ่งที่เรา ไม่อยากจะเห็นเขาทำพลาดมากที่สุด
เวลาไปแก้เสื้อผ้าแล้วอะไรคือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นช่างเย็บผ้าคนนั้นทำพลาดมากที่สุด
ใช่
กับเสื้อผ้าที่เรารัก
ใช่แล้วมันจะแบบไม่สามารถกู้คืนชีพเสื้อผ้าเราได้อะ
โอเคคือการตัดผ้าค่ะ
ตัดผ้าออก
เวลาที่เอาชุดนะคะไปแก้
อืม
เอาไซส์เข้า
อืม
แล้วก็ตัดผ้าเลย โดยที่ไม่เผื่อผ้าในการเย็บขยาย นั่นคือนรก
นรก
มันคือมัจจุราช
มันคือมัจจุราช
เพราะผ้าที่ตัดไปแล้วเอาคืนมาไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นการแก้ชุด เวลาที่เอาเข้าเราต้องเผื่อให้เย็บขยายได้อีก อย่างน้อยก็1 นิ้ว อย่างน้อยต้อง1 นิ้วแต่ปกติการเย็บเสื้อผ้าที่ดีต้องขยายเพิ่มได้2 นิ้วค่ะ สิ่งที่ ก็เสื้อคุณแบงค์ที่พลาดอ่ะก็เพราะเขาตัดผ้านี่แหละค่ะ
เขาตัดใช่ไหม
เขาตัดผ้าด้านในเมื่อเขาตัดผ้าด้านในแล้ว ไปเย็บ ขยายออกมามันก็เย็บไม่ได้เพราะผ้ามันไม่มี ก็เลยหาวิธีการดีไซน์ที่จะต้องขยับ เขาตัดผ้าด้านหลัง ตัดไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยับเสื้อ ข้างๆเนี่ยให้มันอ้าออกเพื่อให้ข้างหลังอ่ะมันมีผ้าเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เวลาไปแก้ชุดสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือช่างเย็บผ้าตัดผ้าเราทิ้งโดยที่ไม่ปรึกษาเราเลย การแก้ชุด บอกเขาเลยว่า ต้อง อย่าตัดผ้า ให้มากเกินไปให้เหลือขยายให้ผมสัก2 นิ้วจะเซฟมากที่สุด
แต่เวลาไปตัดสูทส่วนใหญ่สูทเขาก็จะเผื่อไว้อยู่แล้ว
สูทเวลาที่ตัดมาขยายด้านข้างได้เส้นของเสื้อสูทที่ขยายไม่ได้คือเส้นบ่าหลังตรงนี้ เส้นบ่าหลังตรง
เส้นอย่างนี้
เส้นนี้ใช่เส้นที่มันโค้งข้างหลังอะเส้นนั้นแก้ไม่ได้ค่ะ เอาเข้าไม่ได้เอาเข้าผ้ามันขาดเสื้อเสียทรงทันที สูทมีอยู่จุดเดียวค่ะที่แก้ไม่ได้คือแก้บ่าหลัง ถ้าบ่าหลังมันใหญ่ เวลาที่เราตัดเสื้อผ้ามันมีบ่า ใช่ไหมคะบ่าตรงนี้
เขาจะต่อสองผ้าสองชิ้น
ใช่เขาต่อผ้าสองข้างเข้ามาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบ่านี้มันถ้ามันเก็บเข้าเก็บออกมันเก็บไม่ได้ถ้ามันเก็บคือมันต้องเก็บจากด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างอย่างเดียว ถ้าเก็บก็ต้องเก็บสองข้างไม่ได้เก็บข้างหลัง แต่ถ้าจะเอาให้โค้งมากโดยเฉพาะคนก้นงอนก็ต้องเอาตรงนี้เข้า แต่เอาเข้าแค่เซนติเมตรเดียวค่ะ ห้ามเอาเข้าเยอะ นิดเดียวเอาเข้าเยอะ เสื้อมันก็จะแบบทรงนาฬิกาทรายค่ะเอวเล็กนาฬิกาทรายไปหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าขยายอ่ะมันก็ต้องขยายตรงข้างๆนี้ก่อน ขยายข้างๆนี้ก่อนหรือเอาเข้าด้านข้างนี้ก่อน แล้วเอาเข้าเกต การแก้ชุด เส้นกลางทั้งหมดของร่างกายเส้นกลางทั้งหมดที่เย็บตรงกลาง ห้ามแตะต้อง ห้ามแตะต้อง ถ้าแตะต้องเส้นกลางทุกอย่างเสียศูนย์ไปหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ถ้าเรามีเสื้อ ที่ผ่าหลัง เส้นซิปผ่าหลังห้ามแก้ กางเกงเส้นตรงกลางเป้าห้ามแก้ เส้นตรงกลางร่างกายทั้งหมดห้ามแก้ ใช่ค่ะ
อ๋อมันคือสิ่งที่ยึดสองอย่างไว้
ใช่เพราะ
ให้
ใช่
สมดุลกัน
ใช่เส้นตรงกลางเป็นเส้นกลางสมมาตร ถ้าเราทำการแก้เส้นตรงกลางแล้ว มันก็จะเอียงไปทั้งตัว
เข้าใจแล้ว
มันเอียงไปทั้งตัว
ฮะ
นะคะถ้าแก้ต้องแก้ด้านข้าง การแก้กางเกงยีนเมื่อกี้เพิ่งทำคลิป คนเราชอบเอาตรงนี้เข้า เมื่อเอาเข้าปุ๊บกางเกงในจะติดก้นในก้น หลังกึกอย่างนี้เลยเราก็จะรู้สึกว่ากางเกงมันติดก้นมันเว้าก้นเพราะว่าเอาตรงกลางเข้ามันไม่ถูกต้อง เวลาที่แก้เป้าเป้าแก้ไม่ได้แก้ให้เป้ายกเป้าขึ้นอย่างเงี้ยโดยการตัดเอวเท่านั้น แต่ถ้าไปวาดทรงเป้ากางเกงใหม่ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ นั่น
บางคนชอบตัดข้างหลังลง
ไม่ได้ เป้ากางเกงมันเป็นผ้าที่ตัดโค้งมาแล้ว มันจะตัดโค้งแหว่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงกลางเป้ากางเกงหรือเส้นกลางกางเกงคือเขาตัดโค้งมาเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าคุณจะเอาโค้งลง ขามันจะกลางไม่ได้ขามันอ้าอย่างนี้ไม่ได้
ก็ถึงว่ากางเกงบางตัวทำไมกางขายากจัง
ก็เพราะว่าเขาไปตัดเป้าออก เป้ามันต้องมีติ่งเงี้ยเป็นติ่งอะติ่งนี้คือทำให้กางเกงอ้าขาได้ แต่ถ้าติ่งเนี้ยมันเล็กลงมันก็จะอ้าขาไม่ได้ นั่นแหละสำคัญ
เดินไม่สบาย
เดินไม่สบายแล้วมันก็จะติดแล้วมันก็จะลังที่ขาหนีบ
คือถ้าเกิดอยากได้กางเกงที่เอวต่ำก็ควรที่จะออกแบบตั้งแต่ต้น
ถูกต้อง
หรือไม่เราก็ต้องแก้จากข้างบนลงไป
ใช่ เป้าต้องอยู่จุดเดิมเป้าที่อยู่ระหว่างขาต้องอยู่จุดเดิมแต่เราสามารถที่จะตัดเอวลงได้ ดึงเป้าขึ้นมาได้แต่ไปแก้ที่เป้าไม่ได้ค่ะต้องแก้ที่เอวอย่างเดียว ต้องถ้าเกิดมาเอวสูงอย่าทำเอวต่ำจะต้องตีเส้นเอวกับสะโพกใหม่ต้องกำหนดจุดเอวใหม่แล้วก็ตัดกางเกงตรงขอบลง แล้วใส่ขอบแทนค่ะ แล้วกางเกงก็ต้องต่ำลงมาจากเป้าจริงอะประมาณ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งถ้าเกิด ติดมากเกินไปมันก็จะลังขึ้นมา
เออ นี้การทำให้กางเกง เอวต่ำไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเป็นคนที่เก่งจริง
การทำกางเกงเอวต่ำคือ
ให้ต่ำลง
ให้ต่ำคือคุณต้องเข้าใจ แพทเทิร์นและสรีระของคนที่เราจะเย็บให้ค่ะ บางคนสะโพกมันใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัด สะโพกใหญ่เอวเล็กสะโพกใหญ่เส้นเอวตรงเนี้ย เนี่ย คือคนเอวเล็ก เห็นไหม ข้างหลังกับข้างหน้ามันจะต่างกันนี่คือคนก้นงอน เขาจะใส่กางเกงแบบอย่างนี้แต่ถ้าเกิดกางเกงก้นงอนน้อยเป้ามันจะขึ้นขยับขึ้นมาอย่างนี้ แต่มันจะไม่เท่ากันเลยถ้ากางเกงเท่ากันคุณใส่มาจีบหน้าขาตรงขาหนีบเหลือเสมอค่ะ มันจะต้องตัดลงไปแบบนี้เสมอกางเกงต้องเว้าลงอย่างนี้เสมอ
อันนี้ทั้งสแล็กทั้งยีนต้องเป็นอย่างนี้
สมควรค่ะ ถ้าเกิดตัดเอวให้ต่ำลงคุณต้องเข้าใจว่า ไอ้ตัวโค้งจากเส้นเอวตรงนี้โค้งมาข้างหน้าต้องโค้งมาแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับความห่างของเอวกับสะโพกค่ะ
ไม่งั้นหน้าขาจะเหลือ
ไม่งั้นหน้าขาจะเหลือใส่แล้วมันก็พองที่เป้าข้างหน้า
พอตรงนี้
ใช่พองตรงนี้ใช่ย่นตรงนี้ใช่
ไปย่นตรงนี้
ทรงขากางเกง คนเราชอบคิดว่ามันตรงไม่ใช่มันจะเว้าตรงนี้นิดนึง มันไม่ตรง มันไม่ได้ตรงจริงๆนะ มันจะเว้าหน่อยหนึ่งตรงนี้ กางเกงแบรนด์เนมใหญ่ๆอะค่ะ ขาตรงนี้เขาเว้าหมด
ถ้ามองจากด้านตรงใช่ไหมมันจะวาวเข้าไปหน่อย
มองจากด้านข้างเนี้ยค่ะสังเกตไหมคะว่าตรงนี้เราจะมาตรงนี้ แล้วเราจะมีข้อพับตรงนี้ซึ่งข้อพับตรงนี้ค่ะมันจะเว้าเข้าไป เว้าเข้าไปนิดเดียวเพื่อให้เข้ากับ น่องอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราตัดตรงไปอะค่ะผ้าตรงหัวเข่ามันจะเหลือ แปลกใช่ไหม เนี่ยอย่างผ้าของคุณแบงค์เห็นไหมตรงหัวเข่ามันจะเหลือ มันจะย่น
ใช่ อืม
ถ้าเกิดจะทำให้ไม่ย่นคือจะต้องเว้าที่ข้อพับนี้นิดเดียวจริงๆเสื้อถ้าเป็นกางเกงแพงๆเห็นเลยว่ามันโค้งค่ะ
อืม
อย่างบางคนใส่กางเกงเอวต่ำ ก้นงอนก้นไม่งอน เนี่ย เอวเล็ก เอวใหญ่มีพุงไม่มีพุง เยอะค่ะ
คุณวุ้นถือว่าเป็นคนที่เป็นร้านมาริกาถือว่าเป็นร้านที่เต็มมากนะ มีอุปกรณ์เยอะจริงๆครบเครื่อง
อ๋อโค้ชแบงค์เห็นนี่ยังคะ อุปกรณ์นี้ใช้สำหรับแก้กางเกงยีนทำกางเกงโดยเฉพาะ เห็นไหม ยกให้ดู เอ้ยจ้า
มันสวยมากเลยนะท่อนเนี้ย
ท่อนนี้ เอามาทำกางเกงโดยเฉพาะค่ะ ร้านแก้ชุดที่ดีต้องมีท่อนไม้เนี่ยเป็นเขียง ความจริงมันต้องมีเขียง เพราะว่าถ้าเราเอาผ้าไปทุบกับปูนผ้าจะแตก แต่ถ้าเราทุบกับเขียงมันจะเซฟผ้ามากขึ้นและมันจะต้องมีผ้ารองตรงนี้กันสะท้อนจากพื้นขึ้นมา
อ๋อแรง
ใช่มันจะต้องเป็นไม้ที่หนาขนาดนี้เลยค่ะ ถึงจะตอกลงไปแล้วผ้ามันจะเด้ง มันจะเด้งแต่ว่ามันไม่แข็งเกินไปถ้าตอกแบบนี้กางเกงยีนเวลาแก้มต้องตอกผ้าตอกให้มันหุบอะค่ะผ้ามันเย็บแล้วตะเข็บมันกลางเพราะผ้ามันหนาเราต้องทุบมันลงแต่ทีนี้การทุบผ้าถ้าทุบไม่เป็นผ้าแตกผ้ามันขาด ก็เลยต้องมีไม้ตัวเนี้ยใช้ค้อนเนี้ยเป็นค้อนที่เป็นยางด้วยนะ
ค้อนเหล็กไม่ได้เหรอ
ค้อนเหล็กได้แต่ค้อนเหล็กใช้กับผ้ายีนเท่านั้น ถ้าผ้ายีนหนาก็เอาค้อนทุบตอกตะปูบ้านนะคะทุบอะ ผ้ายีนที่หนาขนาดนั้นคือผ้ายีนยี่ห้อดีเซล หนามาก หนาที่แบบโอ้โหต้องเอาค้อนใหญ่ทุบอะทุบผ้ามันยังไม่แบนเลยแล้วก็ ผ้ามันไม่แตกด้วยมันแข็งแรงมากเลยนะยี่ห้อดีเซลตัว 5-6 พัน ก็ advance ขึ้นไปอีก ใช่ เย็บผ้าต้องมีค
ครีม
รีมตัดเหล็ก ในการ มันจะมีคีมหนีบ เข็มทะลุผ้ามา ดึงไม่ขึ้นผ้าหนา เอาคีมดึง
อ๋อ
ซิปเกินต้องถอดฟันซิปก็ต้องใช้คีมดึงออก คีมตัด ซิปมันจะหนาๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องตัดแต่ละอันแล้วก็ดึงขึ้นอันทีละอัน ในการแก้ซิป ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
คืออุปกรณ์ถ้าเกิดอุปกรณ์ครบแล้วดีเนี่ย งานมันก็ราบรื่นแล้วก็สวย
ใช่ค่ะอุปกรณ์ที่ดีทำให้งานราบรื่นและงานสวยจริงๆค่ะ อย่าคิดว่าเย็บผ้ามันเป็นเพียงแค่ เข็มกับด้ายมันไม่ได้มีแค่นั้น มันรายละเอียดมันเยอะอย่างกระดุมทำไมต้องมีกระดุม2รูกระดุม4รูกระดุมแบบมีฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ต่างกัน กระดุมมีฐานกระดุมที่เป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ยต้องใช้กระดุม2รูกับ4รู แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อเชิ้ตขนาดบางต้องใช้4รู2รูทำให้ผ้าขาด กระดุมเนี่ย2รูกับ4รูก็ใช้ต่างกันแล้ว กระดุม2รูกับ4รูเป็นกระดุมที่ใช้กับผ้าบางบางมากให้ใช้4ถ้าเกิดหนาขึ้นมาหน่อยใช้2รูได้แต่ถ้าผ้าหนามากๆจะเป็นกระดุมมีฐานค่ะ เพราะเวลาที่ผ้ามันทบกันมันมีความหนาของผ้ามันเลยจะต้องมีฐานกระดุมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เย็บกระดุมพวกนี้จะต้องเย็บฐานกระดุมให้เป็นด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เย็บติดกับเสื้อมันต้องเย็บฐานกระดุมค่ะ แค่ แบบที่เป็นเม็ดติดเสื้อเชิ้ตอะก็ต้องมีวิธีการเย็บฐานกระดุม
บางทีฐานเป็นผ้าสักหลาด
ฮะ
ฐานเป็นผ้าสักหลาดแบบที่มองไม่เห็นที่อยู่ข้างหลังอะ อยู่ข้างหลังเขากลัวผ้าขาดใช่ไหม
อยู่ อ๋อที่เป็นสักหลาดข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลัง
ใช่มันคือการเย็บสาบให้หนาขึ้นค่ะ มันจะทำให้เวลาที่เราดึง กระดุมมันจะได้ไม่ล้างกับเสื้อแล้วค่ะ ถ้าเกิดผ้าขาดมันก็ต้องขยับกระดุมหน่อย
ใช่
ใช่ ถามว่าเทคนิคพวกนี้รู้มาจากไหนเรียนมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
<laughs>
เปล่าหรอกอยู่พาหุรัตตั้งแต่จำความได้ เขาก็เย็บกันมาแล้วเราก็ต้องช่วยเขาเย็บ เราก็เลยเป็น แล้วก็คิดเองจากเชิงศึกษาเองด้วย ศึกษาเองด้วย
ขยันมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะพอๆกับโค้ชแบงค์นั่นแหละค่ะ